สวัสดีครับ ผมนายธนาดล ลติเทวพนิชวันนี้ผมจะมา พูดเกี่ยวกับว่าผมคาดหวังอะไรในตัวครูตั้งแต่วันแรกและในตอนนี้มีอะไรเปลี่ยนไปบ้างนะครับ ตอนแรกที่ผมเจอครูเลยก็ ผมก็เห็นว่าครูอ่ะเป็นคนที่แบบดู friendly สอนสนุกไม่สั่งงานเยอะแน่ๆ เข้าใจนักเรียน ไม่เหมือนตอนม.5 นะครับ ก็ผมรู้สึกอย่างนั้นนะแล้วก็พอได้เรียนกับครูไปเรื่อยๆ เรื่อยๆเรื่อยๆผมก็ได้รู้ว่าครูเป็นคนที่สอนสนุก ไม่กดดันนักเรียน แล้วก็เข้าใจนักเรียนมากๆอ่ะสั่งการบ้านก็น้อยน้อยสั่งงานก็ไม่เยอะ สอนก็เข้าใจนะฮะ การสอนเป็นวิธีที่แบบ ผมว่าเป็นวิธีที่ดีเลยแบบ ไม่ใช่สอนอย่างเดียวมี interact กับนักเรียน ไม่ใช่แบบเอาแต่พูดไปวันๆ แล้วก็ไม่แบบ มีอะไรถามได้ก็ถามมาถามแบบถามอย่างเดียวก็ไม่ใช่ครูก็แบบ พูดประเด็นนี้เสร็จก็ถามนักเรียนว่าเข้าใจไหมนู่นนี่นั่นอะไรแลกเปลี่ยนความรู้กันครับครับ